สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีเมถุน กับชาวลัคนาเมถุน ในเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมของทุกปี ตัดเวลาตั้งแต่ สิบหก อ่า สิบหก ตัดเวลาตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนา ตัดเวลาตั้งแต่ สิบหก มิถุนาจนถึง สิบห้า กรกฎาคมค่ะ เมื่อกี้น่าจะพูดผิด คลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งลัคนาเมถุนกับราศีเมถุน ตัดเวลาตั้งแต่ สิบหก ถึง สิบห้า นะคะ มิถุนาถึงกรกฎาคม เราจะใช้ไพ่ออราเคิลแล้วก็ไพ่ทาโร่ ท่านใดที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีในเดือนพฤศจิกายน ให้ดูที่ให้กด ให้กด ให้กดดูที่ใต้คลิปอะตรงอักษรตัว วี ให้กดดูที่ใต้คลิปหรือไปที่หน้าช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ แล้วไปที่ playlist แล้วก็ไล่ไล่เลือกเอาค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันนะคะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูดวงครั้งแรก ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วย ขอความกรุณาช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างมากค่ะ ท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ใบแรกค่ะ The Loving Woman นะคะ Creative ค่ะ อารมณ์ศิลปิน แล้วก็มีความรักในหัวใจ เป็นคนอารมณ์ศิลปิน อยากจะไปดูดวงกับหมอดูเก่งๆ ในเดือนธันวาคมเนี่ย เป็นช่วงที่คุณน่ะ มีความรักมาทักทายในจิตใจ มีความรักเข้ามาในจิตใจของคุณ คุณจะสามารถแสดงผลงานของตัวเองได้ เพราะไพ่ใบนี้ Creative a Creative Endeavor เนี่ย ก็คืองานด้านศิลปะ ร้องเพลง วาดรูป งานเกี่ยวกับพวก Creator งานที่เกี่ยวกับศิลปะ เช่น เป็นนักวาดรูป นักแต่งเพลง ร้องเพลง เล่นดนตรี งานเขียน เขียนนิยาย เขียนการ์ตูน เขียนนิยาย เขียนการ์ตูน แต่งเพลง แต่งกลอน เป็น creator วิดีโอเป็นพวกทำงานกราฟิกคอมพิวเตอร์พวกออกแบบอะงานที่เกี่ยวกับทางด้าน creator เนี่ยดีหมดเลย คือชาวราศีเมถุนเนี่ยท่านจะมีความโดดเด่นทางด้านงานศิลปะ งานที่ต้องแสดงความคิดส่วนตัวเป็น creator วิดีโอเป็นมัณฑนากรเป็นสถาปนิกเป็นนักออกแบบลายผ้างานที่เกี่ยวกับศิลปะการงานปั้นงานวาดรูปงานที่เกี่ยวกับทางด้านพวกศิลปะนิเทศศิลป์กราฟิกดีไซน์ดีไซเนอร์งานที่เกี่ยวกับศิลปะงานที่เกี่ยวกับการแต่งเพลงการร้องเพลงเนี่ยคุณอาจจะประสบความสำเร็จอย่างมากในงานที่คุณเนี่ย รัก จะได้นัดเจอเพื่อนเก่าอ่ะแล้วคุณอ่ะอยากจะไปดูดวงกับหมอดูที่เขามีพลังสามารถมองเห็นอนาคตได้อ่ะคุณอยากจะไปดูดวงกับหมอดูที่สามารถ มองเห็นอนาคตของคุณได้แบบคืออยากจะไปดูดวงกับหมอดูเก่งๆเจ๋งๆสักคนอ่ะ คุณต้องการการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะแล้วคุณต้องการตามหาใครบางคนที่จะมาช่วยเติมเต็มชีวิต ของคุณคุณอะเสียเงินไปเยอะนะในอดีตเนี่ยคุณอะเสียเงินไปเยอะมันทำให้คุณเนี่ยมีความเฟียเลยอะคุณอะเสียเงินไปเยอะแล้วคุณอะรู้สึกหวาดกลัวเพราะว่าคุณเคยโดนหลอก คุณเคยโดนหลอกเงินเนี่ยเหมือนกับว่าคุณอะซื้อเรือใบมาแล้วก็เรือใบก็เนี่ยโดนขโมยไปแล้วหรือไม่มันก็หายไปในทะเลอ่ะคุณอะเคยโดนหลอกคุณอาจจะเคยเจอเพื่อนอะมาชวนเล่นหุ้นแล้วคุณก็ลงไปเนี่ยเงินเก็บคุณหมดเลยเนี่ยห้าแสนหกแสนน่ะคุณอะเคยโดนหลอกเงินแล้วคุณมีความหวาดกลัวในใจมาก สิ่งเนี้ยมันทำให้คุณเนี่ยเป็นทุกข์อย่างมากเพราะคุณมีความทุกข์ในจิตใจเพราะคุณถูกหลอกมันทำให้คุณมีความเครียดมีความกลัวคุณต้องการที่จะคอลเลตอ่ะคุณอยากจะมีความกล้าหาญคุณอยากจะเจอใครสักคนน่ะที่เป็นจิ๊กซอว์ที่หายไปอ่ะคุณอยากได้ใครบางคนน่ะที่เป็นจิ๊กซอว์ที่พอดีกับหัวใจของคุณเหมือนหัวใจของคุณเนี่ยมันต้องการใครบางคนมารักษาซึ่งอ่ะมันก็มีคนเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ยจิ๊กซอว์เต็มไปหมดแต่จิ๊กซอว์ที่ขนาดมันจะพอดีกับใจคุณน่ะมันก็จะมีแค่ชิ้นเดียวคุณอยากเจอใครบางคนน่ะที่คุณน่ะ สามารถ แบ่งปันความทุกข์กับเขาได้อะ คือคุณน่ะอยากจะเจอใครบางคนน่ะที่คุณสามารถคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง สามารถแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตแบ่งปันความทุกข์ และ ช่วยให้คุณเนี่ยมีความเข้มแข็งในจิตใจที่จะสามารถก้าวหน้าในหน้าที่การงานคุณอยากได้แรงบันดาลใจจากเพศตรงข้ามที่จะเข้ามาสร้างกำลังใจให้กับคุณ มาดูกันต่อนะคะ คุณอาจจะกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความแล้วมันทำให้คุณเนี่ย กินไม่ได้เนี่ย anxiety เนี่ย anxiety เนี่ยก็คือ กระสับกระส่าย วิตกกังวลคุณมีความวิตกกังวล กลัวโดนฟ้อง คุณอยากจะมีความสุขแล้วคุณน่ะอยากที่จะ มีพลังความเข้มแข็งอ่ะสามารถปราบสิงโตได้อ่ะคุณน่ะต้องการกำลังใจจากคนรอบข้างคุณต้องการกำลังใจจากลูกต้องการกำลังใจจากคนรักคุณน่ะต้องการกำลังใจจากคนรอบข้างที่จะฟันฝ่าอุปสรรคคุณมีความกลัวในจิตใจ อาจจะเกี่ยวกับข้อกฎหมายอ่ะอาจจะกลัวแบบคุณอาจจะกลัวว่าจะมีคดีกลัวถูกฟ้องคุณกลัวว่าคุณจะมีคดี ถูกฟ้อง กลัวจะเรียนไม่จบคุณมีความกลัวในจิตใจแล้วคุณน่ะทุกข์มากกินไม่ได้นอนไม่หลับ คุณน่ะต้องการเนี่ยเทพีแห่งความเข้มแข็งเนี่ยเทพีที่สามารถปราบสิงโตได้คุณต้องการที่จะ move on อ่ะคุณต้องการที่จะก้าวไปข้างหน้าคุณต้องการความเข้มแข็งความกล้าหาญ คุณต้องการความเข้มแข็งความกล้าหาญคุณอยากจะก้าวหน้าไปข้างหน้าแล้วคุณอ่ะต้องการที่จะมีความสุขแล้วก็มีความเข้มแข็ง มันมีปัญหาเข้ามาทำให้คุณวิตกกังวลมากเอกคิดว่าใบนี้อาจจะเป็นแบบหนี้บัตรเครดิตจดหมายทวงหนี้ก็ได้ เทพธิดาแห่งความสวยงามเทพธิดาแห่งศิลปะ เนี่ยนะคะเป็นเทพธิดาที่เกี่ยวกับการร้องรำทำเพลงความรัก เทพธิดาแห่งความรักและงานศิลปะเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยมีความสุขในงานที่ตัวเองทำและจะได้เจอรัก ได้เจอความรักที่ดีๆ คุณจะได้นัดเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วอาจจะเป็นเนี่ยคอม community เนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอาจจะได้นัดเจอเพื่อนเก่าสมัยเรียนมสามเพื่อนเก่าสมัยเรียนมปลายเพื่อนที่แบบเคยทำงานร่วมกันหรือเคยเรียนด้วยกันมาก่อน จะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นค่ะคุณจะได้เดินทางไกล และคุณน่ะก็จะมีความสุขและจะมีเสน่ห์ในตัว จะมีคนเนี่ยมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่สวย รวยเป็นคนที่สวยเป็นคนที่รวยเป็นคนที่มีเสน่ห์ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยจะทำให้เพศตรงข้ามเข้ามาชอบ คุณอาจจะเป็นผู้ชายที่หน้าหวานเหมือนผู้หญิง คุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็รสนิยมดี สิ่งนี้มันทำให้เพศตรงข้ามเนี่ยรู้สึกสนใจคุณ คุณดูรวย คุณดูสวย คุณดูแพง คุณดูรวย แต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าคุณอะกำลังเครียดเกี่ยวกับปัญหาเรื่องหนี้สิน คุณอาจจะมีหนี้สินอยู่สามสิบล้าน คุณอาจจะมีหนี้สินอยู่ห้าล้าน ซึ่งตรงนี้มันทำให้คุณเครียดและวิตกกังวลมาก เพราะคุณไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ นี่คือสิ่งที่คุณอะต้องทนทุกข์อยู่ โดยที่ว่าไม่มีใครมาเข้าใจความทุกข์ ตรงนี้ มันเป็นความทุกข์ที่อยู่ในใจอ่ะ มันไม่มีใครมาเข้าใจคุณไง มันเป็นความทุกข์ที่อยู่ในใจของคุณแล้วก็หาคนเข้าใจ ไม่ได้ เออ มันเป็นความทุกข์ที่อยู่ในใจแล้วมันก็หาคนที่ เฮ้ย เขาจะมาเข้าใจเราไหมเนาะ มันก็ยากเนาะ เรามาดูกันต่อนะคะ คุณมีสิ่งที่หวงแหน คุณสนใจทางด้านศาสตร์ลึกลับ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อน ราศีเมษ ราศีธนูได้ เหมือนคุณเนี่ยผ่านเรื่องแย่ๆมาเยอะนะ เหมือนแบบเจอคนหลอกเงิน เจอคนเอาเปรียบ เจอคนทำร้ายจิตใจอ่ะ คุณมีความคิดอยากจะทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ ต่างประเทศ ซื้อมาขายไปอ่ะ จริงๆอ่ะ คุณอ่ะมีคนที่ตัวเองรักแล้วนะ เนี่ย เหมือนคุณอ่ะมีคนที่ตัวเองรักอ่ะ แล้วคุณอ่ะ ตอนเนี้ยคุณไม่ คุณเหมือนคุณมืดแปดด้าน คุณไม่รู้จะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอ่ะมันดีขึ้น คุณก็เลยเข้าวัดทำบุญหันหน้า เข้าสู่ศาสนา คุณน่ะมีคนที่ตัวเองรักแล้ว แล้วคุณน่ะรักเขามาก คุณอยากจะสมหวังในความรัก แล้วคุณไม่รู้จะทำยังไง คุณก็หันหน้าเข้าหาศาสนา ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนราศีเมษ ในอดีตที่ผ่านมาคุณน่ะมีปัญหาในชีวิตหนักมาก ตกงานสอบตกอกหัก มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีเลยอะ เข้ามาในชีวิตของฉันน่ะ คุณน่ะอยากจะทำงาน อันนี้ฮาโลวีนนะ เป็นฟักทองอะ เหมือนเนี่ยคุณน่ะอยากจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับขายขนม ขายพวกโอเลี้ยง ขายพวกเครื่องดื่มอ่ะ คุณอยากจะทำธุรกิจที่มันเกี่ยวพันกับการขายอาหาร การขายเครื่องดื่ม การขายขนม การเปิดร้านอาหาร แล้วคุณอยากจะทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการส่งออกนำเข้า การส่งสินค้าในประเทศไทยไปขายต่างประเทศ การนำสินค้าจากเมืองจีนมาขายในเมืองไทย คุณกำลังมีความคิดเกี่ยวกับการทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ ซึ่งคุณน่ะประเมินดูแล้วว่าสิ่งนี้มันจะทำให้คุณได้กำไรเยอะและดีด้วย คุณน่ะมีปัญหากับผู้หญิงที่อายุมากกว่า แล้วคุณเองอ่ะต้องอดทนอย่างมาก เพราะว่าคุณน่ะแพ้เขา คุณทำอะไรเขาไม่ได้ คุณกำลังคิดอยู่ว่าคุณจะทำยังไงให้ได้เงินก้อนโต ซึ่งมันทำให้คุณเนี่ยเป็นทุกข์อย่างมาก แต่คุณน่ะมีลู่ทางที่จะได้เงินนะ คุณอาจจะอยากขายบ้าน ขายที่ ส่วนหนึ่งอ่ะคุณน่ะต้องการที่จะประสบความสำเร็จในด้านความรัก เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณผิดหวังในความรักเนี่ยเยอะมาก สิ่งนี้มันทำให้คุณเนี่ยเป็นขี้เมา เหมือนกับว่าการที่คุณน่ะผิดหวังในความรัก การที่คุณน่ะอกหัก คุณผิดหวังในความรัก คุณป่วยเป็นโรคซึมเศร้า คุณอกหัก มันทำให้คุณกลายเป็นคนติดเหล้าอ่ะ คุณน่ะเครียดมากเลยนะ คืออยากจะได้เงินก้อนโต แต่คุณมีเกณฑ์จะได้เงินนะแต่เป็นเงินที่ได้เกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ ขายบ้าน ขายรถ ขายที่ดิน คุณน่ะมีปัญหากับผู้หญิงที่อายุมากกว่า แล้วคุณน่ะต้องอดทนอย่างเดียวเลย คุณทำอะไรไม่ได้ เหมือนคุณแบบ เหมือนคุณไปทะเลาะกับป้า ทะเลาะกับแม่ ทะเลาะกับพี่สาว ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานที่อายุมากกว่า แล้วผู้หญิงคนนี้ข่มคุณ คุณอาจจะมีปัญหากับเจ้านายผู้หญิง แล้วเจ้านายผู้หญิงคนนี้เขาก็ทำให้คุณเนี่ยเป็นทุกข์อย่างมาก จนคุณเนี่ยแบบเหมือนหันไปหาพวกหมอดูร่างทรง หันไปหาหมอผี หมอดูร่างทรง แล้วคุณก็พยายามใช้เล่ห์เหลี่ยมเต็มที่เลยที่จะเนี่ยใช้เนี่ยแปลว่าเล่ห์เหลี่ยมเนี่ยไพ่เจ็ดดาบเนี่ย ที่เชอรี่เนี่ยเหมือนคุณอะพยายามใช้เล่ห์เหลี่ยมในการเอาชนะศัตรู ศัตรูของคุณก็คือตัวคุณเองอะเรามาดูสองใบสุดท้ายนะคะ เนี่ยคุณโดนใส่ร้ายป้ายสีน่ะเป็นผู้หญิงถือแปรงมีคนเอาความลับของคุณไปแฉ เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเลกาซี่เนี่ยแปลว่ามรดก เนี่ยเลกาซี่เนี่ยมรดกแล้วเป็นไพ่สิบเหรียญ คุณมีดวงที่จะขายที่ดินได้เงินก้อน คุณมีดวงที่จะได้มรดก คุณมีดวงที่จะขายมรดกได้เงิน ขายบ้านได้เงิน ขายคอนโดได้เงิน ขายที่ได้เงิน คุณกำลังจะได้เงินก้อนโต คุณกำลังจะได้เงินก้อนโตจากการขายบ้านขายที่ดิน ขายบ้านขายที่ดินขายคอนโดคุณกำลังจะได้เงินก้อนโตจากการขายบ้านขายที่ดินมีคนเอาคุณอะไปนินทาว่าร้ายคุณอะวางแผนอะจะกลั่นแกล้งศัตรูของคุณคุณอาจจะใช้วิธีสกปรกใช้ไสยศาสตร์มนต์ดำใช้ไสยศาสตร์ทำของใส่คนที่ตัวเองไม่ชอบไปปรึกษาหมอดูไปปรึกษาร่างทรงไปหาหมอผีคุณอาจจะไปหาน้ำมันสีผึ้งมาใช้ไปหาสีผึ้งเมตตาค้าขายมาคุณอาจจะไปหาพระขุนแผนสีผึ้งมหาเสน่ห์มาใช้คุณอาจจะใช้เล่ห์เหลี่ยมในการเอาชนะศัตรูเพราะว่าคุณน่ะรู้สึกเจ็บใจที่ว่าโดนเขาอะแฉความลับแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีคุณแต่คุณมีดวงนะที่จะได้เงินก้อนโตจากการขายบ้านขายที่ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วสิ่งที่คุณอะเจ็บช้ำเนี่ยคุณก็เอาไปลงกับการ กินข้าวกินเหล้ากินไวน์องุ่นหมดซึ่งสิ่งนี้มันจะทำให้คุณอะป่วยเป็นโรคตับแข็งตับอักเสบตามมาค่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนโชคดีค่ะ